กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมนะทุกคน Film TP Racing นะทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการ คือจะมาบอกน้องๆทุกคนว่าการที่เราเปลี่ยน arm ไม่ใช่ การที่เราจะเปลี่ยนแท่นยืดเครื่องเป็นการยืดออกไปอีก สาม นิ้ว สอง นิ้ว นิ้วครึ่งอะไรเงี้ย ต้องแปลงอะไรบ้าง ต้องทำอะไรบ้าง และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าทำอะไรบ้างนะทุกคน อันนี้คือของเดิมของมันลักษณะมันจะอยู่ท่านี้ อันนี้ยึดกับตรงเครื่องยนต์ ส่วนตรงชุดนี้ไอ้ตรงนี้วงกลมใหญ่ๆเห็นไหมอันนี้จะอยู่กับแท่นเครื่อง ยึดกับตัวโครงรถตัวนี้ ยึดแค่น็อตไม่กี่ตัวทุกคน มีน็อตตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ชุดนี้ แล้ววิธีการเปลี่ยนเปลี่ยนยากไหมนะทุกคน วิธีการเปลี่ยนบอกเลยง่ายมาก ดูแค่นี้เห็นไหมมีแค่นี้ไม่เยอะเลยทุกคนง่ายมาก แต่เพียงแค่ว่ามันเปื้อนนะทุกคนเพราะว่ามันอยู่ช่วงใต้ห้องเครื่องไงเออนะทุกคนมันเปื้อนนิดหน่อย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาทุกคนเดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูก่อนว่าแท่นยึดเครื่องของผมเนี่ยใส่ขนาดกี่นิ้วนะเปิดให้ดูเลยจะเปิดให้ดูเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการถอดออกมาก่อน แล้วเดี๋ยวจะมาเอาให้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงโอเคเดี๋ยวไปเจอกันตอนที่ถอดแล้วนะครับโอเคไป โอเคทุกคนตอนนี้ผมทำการถอดฝาปิดเครื่องมาเรียบร้อยแล้วฝาครอบตัวนี้ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูขนาดเดิมๆของมัน อันนี้ยึดกับตรงเครื่อง ตรงนี้ยึดกับโครงดูนะทุกคนมันห่างกันไม่เยอะ นี่คือแท่นยึดเครื่องเดิม แต่มาดูของที่ผมใส่เป็นแท่นยึดเครื่องมีเนียม นี่นี่คือแท่นยึดเครื่องมีเนียมทุกคน ทุกคนดูขนาดความยาวของมันไหมความยาวจากตรงนี้ถึงตรงนี้ เห็นปะแล้วเป็นมีเนียมแล้วทุกคนไม่ขึ้นสนิมอ่าประมาณนี้ประมาณนี้แท่นยืดเครื่องของผมจะเป็นขนาดสามนิ้วถ้าอยากใส่นิ้วครึ่งสองนิ้วอะไรเงี้ยนะทุกคนอยากใส่สามแม่งเลย <laughs> แล้วทุกคนวิธีการเปลี่ยนเปลี่ยนยากไหมและต้องซื้ออะไรเพิ่มไหมต้องแปลงอะไรไหมนะทุกคนต้องบอกเลยว่าเปลี่ยนง่ายง่ายมากนะทุกคนนี่ผมจะสันนิษฐานของเดิมว่ามันจะเปลี่ยนยังไงก็คือมันจะมีลูกปืนฝั่งนี้ลูกปืนติดตรงนี้เลยลูกปืนติดตรงนี้กับลูกปืนฝั่งนี้ เห็นปะแล้วก็จะมีบูชตรงแกนกลางบูชแกนกลางกับลูกปืนสองฝั่งทำการถอดอันเก่าถ้าใครไม่ซื้อใหม่ถอดอันเก่าแล้วก็เอาไปใส่อันใหม่ไปใส่อันที่เราซื้อมาเป็นเป็นของมิเนียมอะถอดอันเก่าไปใส่อันใหม่แค่นั้นแล้วก็ประกอบเข้าเหมือนเดิมถอดยังไงก็ใส่อย่างนั้นแค่นั้นเองทุกคนถามว่าแล้วพอยืดปุ๊บเนี่ยมันจะขูดบังโคลนไหมบอกเลยว่าสามนิ้วแน่นอนครับขูดแน่ๆนะมาดูรถผมนี่คือแท่นยืดเครื่องขนาดสามนิ้วยืดลงมาถึงข้างหลังและจะแก้ปัญหายังไงถ้าเกิดว่าเราขี่รถทุกวันอยากใส่ป้ายทะเบียนวิธีการแก้ไขปัญหาของผมก็คือไปซื้อเหล็กรูมาเหล็กรูดัดให้เป็นตัวอย่างเงี้ยเนี่ย เห็นป่ะดัดเป็นตัวอย่างเงี้ยตรงนี้ยึดอย่างนี้ ยึดกับจุดยึดป้ายทะเบียนตัวนี้งอออกมาเพื่อเราจะยืดมันออกมายืดออกมาไม่ให้มันถ้ามันติดอย่างเงี้ยยังไงก็กระเด็นฝนตกปุ๊บเหยียบน้ำทีก็กระเด็นใส่หลังแน่นอนเราก็จะทำการยืดออกไปแล้วทุกคนยืดออกไปเพื่อให้มันสาดเนี่ยมันจะได้โดนแค่ป้ายทะเบียนไม่กระเด็นขึ้นมาถูกหัวเรานี่คือวิธีการแก้ไขแล้วก็แต่งน็อตอะไรเล็กๆน้อยๆนะทุกคนแล้วก็นี่ก็คือแผ่นยางเอามากันระหว่างช่องว่างเพื่อไม่ให้น้ำกระเด็นเข้ามาโดนตรงนี้ประมาณนี้สำหรับการแปลงถามว่าแปลงยากไหมไม่ยากเลยทุกคนเราก็ปล่อยให้ล้อมันขูดกับบังโคลนไปก่อนพอมันขูดปุ๊บแล้วเราค่อยแต่งตามขอบมันขูดขนาดไหนแต่งตามขอบแค่นั้นแล้วก็แปลงจุดทะเบียนนิดๆหน่อยๆงบประมาณค่าน็อตเดิมทุกอย่างเดิมเปลี่ยนแค่เหล็กยี่สิบบาท ว่าพี่แอ๊กไหมอืมนะยี่สิบบาทแต่ว่าผมไล่น็อตทองไงก็ชุดนี้ก็ประมาณสามร้อยในการไล่นะทุกคนซึ่งการเปลี่ยนก็ไม่ได้ยากเลยการเปลี่ยนก็ง่ายง่ายมากซึ่งถามว่าใส่เพื่ออะไรอยากหลักเลยนะ เท่ครับ แล้วทุกคนหลักๆเลยเท่ครับแต่ถ้าเป็นรถที่มีขนาดเขาเรียกอะไรลูกสูบใหญ่ห้าเก้า ห้าเก้าอาจจะน่าจะใหญ่แล้วแหละห้าเก้า หกสิบ หกหก หกหกชักห้าอะไรเงี้ยทุกคนเวลาบิดทีเนี่ยลอยไหมลอยนะทุกคนเป็นการกันไม่ให้หน้ามันลอยนะครับน้องมีเงินก็ไม่มีอะไรทุกคนตอนนี้สตาร์ทไม่ติดแบตหมดดูดิเอาแบตไปชาร์จอยู่นะเอาแบตไปชาร์จอยู่ตอนนี้สตาร์ทไม่ติดคือผมไม่ได้สตาร์ทมาประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วอะไม่รู้ว่าเอาแบตมาใส่จะสตาร์ทติดไหมก็ยังไม่รู้นะทุกคนสงสัยต้องล้างคาบูต้องล้างคาบูก็วันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะทุกคนมาให้ดูวิธีการเปลี่ยนแท่นยืดเครื่องขนาด หนึ่งจุดห้า สอง เปลี่ยนเหมือนกันแหละนะทุกคนเปลี่ยนเหมือนกันแต่ของผมคือขนาดสามนิ้วก็คือขนาดสามนิ้วเนี่ยบังคูบางคนแน่ๆเราจะแปลงยังไงถ้าอยากใส่ป้ายทะเบียนก็มาบอกกันแล้วนะครับวันนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะทุกคนก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับให้ Film TP Racing ด้วยทุกคน EP หน้าจะเป็นอะไรก็ต้องรอติดตามกันนะครับ EP นี้ขอลาคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ครับโอเค bye